ค่ะ เมื่อยแขนไหม เอานี่ออกก่อนก็ได้ค่ะ เอานี่ออกก่อน อ่า เดี๋ยวเราจะโอมกันก่อนเนาะ แล้วเราจะจัดท่ากัน เราจะไปกันทีละ step จะรอเพื่อน จะไปกันอย่างทีละ step โอเคไหม มันจะได้ไม่เสียงดังรบกวนเนาะ โอเคค่ะ พนมมือค่ะ โอ อ่า ทีนี้เรามายืนอยู่เหนือศีรษะของเพื่อนนะคะ อ่า เอามือนะคะ มือของเพื่อนขึ้นมา เป็นท่าซุปเปอร์แมนค่ะ อ่า เป็นท่าซุปเปอร์แมน เราจะเช็คจุดเจ็บกันก่อน ใช้นิ้วโป้งนะคะ ทั้งสองข้าง ลงไปนะคะ ตรงหัวไหล่ ตรงหัวไหล่ทั้งสองข้าง เช็คจุดเจ็บดู อ่า จำเพื่อนได้ไหม เพื่อนเจ็บไหม ถามเพื่อนก่อน เพื่อนเจ็บไหม ถ้าเพื่อนไม่เจ็บนะคะ เราใช้ฝ่ามือนะคะ วางไว้ตรงหัวไหล่ มือซ้ายและมือขวาวางไว้ที่หัวไหล่ เราจะนวดซ้าย กดไปด้านซ้าย กดไปด้านขวา หัวไหล่นะคะ ที่รักหัวไหล่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่สะบักนะคะ หัวไหล่เนาะ ไปซ้าย ไปขวา ไปซ้าย ไปขวา โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะเคลื่อนตัวมาทำทีละข้าง เอามือด้านซ้าย เอามือด้านขวาของเพื่อนลง จะได้ทำงานสบาย มือซ้ายจับไปที่สะบัก ตรงสะบัก ตรงคอ สะบักเลย ตรงสะบักตรงนี้ ตรงหัวไหล่ ขอโทษ ตรงหัวไหล่ ให้มือเพื่อนวางบนแขนของเรา มือเพื่อนทางด้านซ้ายจับมือด้านขวาของเรา ขาขวาก้าวไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะ มือซ้ายกดไว้เฉยๆ ห้ามลง ห้ามลงแรงนะ อากระตุกไปข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ค่ะ โอเค แล้วเรากดไปแล้วค่ะ ครั้งแรก
ไม่เห็นคนกระดิดเลยดิ้นเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะ กดจุดเจ็บอีกทีอ่ะ เจ็บไหมพี่อ้อม โอเค อ๋อ
ถ้าดิ้นแบบนี้จะโดนละอ่าถ้าไม่ดิ้นไม่โดน
อ่ะ กดให้เพื่อนดิ้นเลย ไม่จำเป็นไม่ได้ว่าอาจารย์มันเจ็บ อ่า เจ็บใช่ไหมคะ โอเค ต่อไปค่ะ
ถ้าถ้าเต้นเต้นในแสดงว่าใช่ละอ่ะ
อ่าทีนี้นะคะเอาเพื่อนเอาแขนเพื่อนด้านขวาขึ้นข้างหลังเช็คดูค่ะว่าเพื่อนไหล่ติดไหม ไหล่ติดไหมอ่าเสร็จแล้วมายืนอยู่ทางด้านขวาของเพื่อน
นี่ติดเลยเนี่ย
มือซ้าย จับไหล่หัวไหล่ของเพื่อนขึ้นมาหัวเข่าทางด้านซ้ายสอดเข้าไปยกหัวเข่าทางด้านซ้าย
อันนี้อันนี้ก้มไม่ได้เลย โอ้โห
สอดเข้าไปนะคะ
อันนี้นวดเยอะนะเนี่ย
เสร็จแล้วเรางอขาขวามือทั้งสองข้างนะคะ จับลงไปตรงหลืบสะบัก ทำมือแบบนี้เหมือนแมคโครจกลงไป จกลงไปเลยตรงสะบักดึงดึงเข้าหาตัวเราดึงเข้าหาตัวเราแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเราอีกครั้งหนึ่งหากเราจับไม่ได้ใช้มือขวาสอดเข้าไปในแขนของเพื่อน ใช้มือขวาสอดเข้าไปในแขนของเพื่อนแล้วใช้มือทั้งสองข้างของเราล้วงเข้าไปในสะบักแล้วดึง ล้วงเข้าไปในสะบักแล้วดึง อ่าโอเค
กรณีที่เขาบอกว่าไม่ได้ แต่นี้ได้อยู่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทีนี้ เราเคลื่อนตัวมาถึงเหนือศีรษะของเพื่อน ขาซ้ายก้าวออกมา ขาขวาไว้ด้านหลังมันต้องตั้งท่าแบบนี้มือขวาจับไปที่หัวไหล่ ระหว่าง ระหว่างตรงต้นคอนะคะตรงนี้
ผีเสื้อหรือยังอ่ะ
เออลืมผีเสื้อนะคะโทษที อ่าผีเสื้อด้วย
มามาเช็ค
ผีเสื้อ ถ้าผีเสื้อ โอเค ใช้มือขวาทับลงไป ตรงจุดบุ๋มของ อ่าหัวไหล่นะคะตรงหัวไหล่มันจะมีบุ๋มๆอยู่ เนาะแล้วก็เอามือทาบไปตรงจุดบุ๋มนะคะเป็นผีเสื้อตัวน้อยทับลงไปกด หมุนแล้วก็กระแทกเบาๆนะอย่าแรงนะ กดหมุนกระแทก กดหมุนกระแทกค่ะ
อันนี้มือมือต้องเหยียดให้ตรงด้วยสิ นี่นี่มือต้องเหยียดให้ตรงด้วย
อ่าแล้วทีนี้เราลองมาเช็คอีกทีหนึ่งว่าเพื่อนของเราเจ็บอยู่ไหมเช็คจุดเจ็บอีกทีหนึ่ง อ่ามาอยู่ทางด้านขวามือของเพื่อนมือขวาจับไว้ตรงตรงนี้ค่ะถ้าเราหาไม่เจอให้เรางอข้อศอกไว้แบบนี้ อ่าแล้วทีนี้เรากดดูค่ะเจ็บไหมแต่ถ้าเรารู้ว่ามันเจ็บแล้วเราก็ไม่ต้องกดแรงมาก อ่าโอเค เพื่อนเจ็บแล้วก็พอค่ะ
นี่นี่เจ็บจุดจะดีนี่
โอเค หนูดูแล้วเช็คโอเค อ่าเรามาเช็คตรงหัวไหล่ที่เราจุดกดจุดครั้งแรกที่หนูพาทำอ่าแล้วตรงนี้ตรงนี้ไม่เช็คแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แล้ว
อ่าไม่เช็คแล้วทีนี้เราเช็คแต่ตรงตรงครั้งแรกที่หนูพาทำเนาะนิ้วโป้ง นิ้วโป้งนิ้วโป้งจับไว้ตรงสะบักเหมือนเดิมตรงเนินสะบักสูงสุดของเนินสะบัก
ดูข้างขวาจะเบาข้างซ้ายจะเจ็บอยู่ใช่ไหม
อ่าลองถามเพื่อนว่าสองข้างนี้ข้างไหนเบากว่ากัน
พอแค่เดี๋ยว
โอเค โอเคค่ะ อ่ะทีนี้เสร็จแล้ว มาข้างนี้เหมือนเดิม จับมือซ้ายจับแขนกับเพื่อนของมือขวาในลักษณะแบบนี้จะได้มีแรงดึงเนาะ ก้าวขาขาขวาออกไปข้างหลัง มือขวานะคะ จับไว้ตรง อ่าทีหนึ่ง ตรงไหล่เนาะ อ่ากระตุกพร้อมกัน อ่า มือซ้ายค่ะ มือซ้าย โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ จะได้ไปพร้อมกันเนาะ อืม อ่า แล้วทีนี้ดึงกระตุกค่ะสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค อ่า ทีนี้เราลองมาเช็คจุดที่มันเจ็บอยู่ตรงใต้จักแร้อีกทีหนึ่ง เช็คดูค่ะ ตึงไหมคะ ตึงไหม ของเพื่อนตึงไหม อ่า ตึงแล้วเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนมา หมุนตัวเองมาทางด้านขวาของเพื่อน เอาแขนไว้ที่หลังเหมือนเดิม มือขวานะคะ จับไหล่ของเพื่อนยกขึ้นมา เข่าขวาสอดเข้าไป หัวไหล่ เหมือนเดิม เฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ ตัวเราจะเฉียง สี่สิบห้า องศา ถ้าไม่เฉียง สี่สิบห้า องศา มันจะควักตรงสะบักไม่ได้เนาะ เฉียง สี่สิบห้า องศาแล้วโน้มตัวลงไปกดสะบัก ดึงสะบักเข้าหาตัวค่ะ ดึงสะบักเข้าหาตัว ดึงสะบักเข้าหาตัว อ่า อันที่สองขาของขาขวาของเพื่อนมันล้วงเข้าไปไม่ได้ ใช้มือซ้ายสอดเข้าไปในแขนของเพื่อน แล้วสะบักมันจะเปิดขึ้นกว่าเดิม แล้วเราก็ล้วงเข้าไป ดึงเข้าหาตัว ล้วงเข้าไป ดึงเข้าหาตัว ล้วงเข้าไปแล้วดึงเข้าหาตัว อ่า เสร็จแล้วนะ เราก็มาเช็คจุดเจ็บในครั้งแรกที่เราทำ อ๋อ ขอโทษอีกที ท่าผีเสื้อ เอาขึ้น เอาแขนขึ้นมาเป็นท่าซูเปอร์แมนเหมือนเดิม เอาแขนทางด้านขวาของเพื่อนขึ้นมาแล้วยืนอยู่ข้างๆนะคะ เช็คตรงจุดบุ๋มตรงนี้ค่ะ ตรงหัวไหล่ เอามือขวาวางทับลงไป มือที่เราถนัด มือซ้ายทับลงไป กดหมุนแล้วก็กระแทกเบาๆนะ กดหมุนกระแทก กดหมุนกระแทก ถ้าท่านี้เพื่อนมีปัญหาจะเจ็บมาก กดนิดเดียวก็จะเจ็บ ตรงนี้จ้ะ ตรงจุดบุ๋มนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงจุดบุบใช่ อ่า กดแล้วก็หมุนกระแทกเหมือนเดิมเป็นผีเสื้อตัวน้อย ค่ะ อ่าแล้วเสร็จแล้วเรามาเช็คจุดเจ็บ เช็ค
ทีที่หนึ่ง
อ่า ตรงทีที่หนึ่ง ตรงหัวไหล่อะค่ะ
เข้ากันหรือยัง
เราลองกดดูตรงจุดแรกที่เราทำเนาะ เบาไหม เบาขึ้นนะคะ
เจ็บเท่ากันไหม
โอเค เสร็จแล้วคลายให้เพื่อนหน่อย ใช้ฝ่ามือคลายบนหัวไหล่นะคะ โยกไปโยกมา โยกซ้ายแล้วก็โยกขวา อ่า โอเค เสร็จแล้วในท่านอนคว่ำเนาะ ต่อไปเราจะให้เพื่อนเราเป็นท่านอนหงาย อ่า นอนหงายเราเคลื่อนตัวมาอยู่ทางด้านขวามือของเพื่อนนะคะ
แขนเป็นไร โอ้ย
อ่า ใช้มือซ้ายจับมือของเพื่อนเอาไว้ มือซ้ายจับมือเพื่อนก้าวขาขวาออกมานะคะ ก้าวขาขวาออกมา ใช้มือขวานะคะ วางตรงหัวไหล่ของเพื่อนตรงมันจะเป็นร่องอยู่ค่ะ อ่ะกดเข้าไปกดหนึ่งหน่วงเน้นนิ่ง กดหน่วงเน้นนิ่งนะคะ สักสิบครั้งนะคะ เหมือนท่าขูดมะพร้าวนะคะ ใช้ส้นมือทำเหมือนท่าขูดมะพร้าวนะ อ่า อ่า เสร็จแล้วนะคะ ท่านี้จะแก้หัวไหล่ติดใช่ไหมคะ หนูจะเพิ่มมาอีกนิดนึง เอามือประสานมือกับเพื่อนแบบนี้ มือขวาทับหัวไหล่เอาไว้ มือขวากดหัวไหล่ อ่ะให้เพื่อนว่ายน้ำไปด้านหน้าค่ะ หมุนหนึ่ง หมุนสอง หมุนสาม หมุนสี่ หมุนห้า อ่ะหมุนกลับค่ะทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ต่อไปนะคะ เราจะนั่งรถไฟไปกรุงเทพ นั่งรถไฟไปกรุงเทพ อ่า อ่า ทีนี้เราจะเปลี่ยนด้านละ เอาขาซ้ายขึ้นมา ขาซ้ายขึ้นมา ขาซ้ายนะ ขาขวาไปข้างด้านหลัง ให้เพื่อนจับแขนต้นแขนของเราทางด้านขวา มือซ้ายจับไว้ที่ท่อนแขนบน ท่อนแขนบนนะคะที่รัก ท่อนแขนบน มือซ้ายจับไว้ที่หัวไหล่ อ่ะ เราจะไปลำปางกันละ อ่า รถไฟวิ่งแล้ว ปูนปูน ปูนปูน อ่า ถึงลำปางแล้วใช่ไหม อ่า รถไฟจะกลับแล้วค่ะ อ่า รถไฟกลับมาเชียงใหม่ค่ะ ปูนปูน รถไฟกลับมาเชียงใหม่แล้วนะคะ อ่า รถไฟกลับมาเชียงใหม่แล้ว โยกตัวด้วยนะ โยกหัวเข่าสวยๆนะ
ถ้าหมอหัวเข่าไม่ดีก็
โอเคค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นท่าที่พระอาจารย์บอกว่าปากกัดตีนถีบนะคะ ปากไม่ต้อง